สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Self Care Sunday วันนี้พีชจะพาทุกคนมาดูว่านักจิตวิทยาเนี่ยพักผ่อนยังไงบ้างมาถึง อี พี นี้แล้ว ก็จะพาไปที่โปรดอีกที่หนึ่งที่พีชชอบไปมากเลยค่ะ ที่นี่ชื่อว่า Roseville Farm ค่ะ เป็นฟาร์มกุหลาบออร์แกนิก แล้วก็มีที่ให้เราชิมชา มีอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พักด้วย เป็นที่ที่พีชชอบมามากเลยที่พักเนี่ยจัดเป็นรูปแบบมันมีความญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ตันที่เป็นเจ้าของนะคะ ท่านเคยทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลานานมากเลยค่ะ
นู่นชอบเพดาน ที่นี่จะเป็นที่ที่พีทมาแล้วรู้สึกว่าได้ใช้ทุกประสาทสัมผัส มีเสียง มีกลิ่น มีภาพ
ภาพนี้ค่ะ สวยและมีความหมายมากเลย มันทำให้พีทนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่พีทได้ยินจากที่ปรึกษาของพีทนะคะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตของเราเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนกับการที่เราอยู่ในเรือลำหนึ่งที่ถ้าหากว่าเรารู้คลื่นลม รู้ว่าพายุจะมาเมื่อไหร่ แล้วเราปรับตัวไปพร้อมๆกับมรสุมที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้น เราจะใช้ความพยายามตรงจุดมากขึ้น และเราก็จะใช้ความไม่พยายามอย่างตรงจุดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นช่วงมรสุมมา ท้องทะเลปั่นป่วนเนี่ย มันเหมาะที่จะเป็นช่วงที่เรายังไม่ออกเรือนะคะ เป็นช่วงที่เราอะซ่อมแซมเรือดูว่าเรือของเรามีรูรั่วตรงไหน แล้วก็ทำให้มันแข็งแรง และพร้อมที่จะออกเรือในเวลาที่พายุสงบค่ะ มันก็เหมือนกับจังหวะชีวิตของเรานะคะ บางจังหวะเนี่ยเราอาจจะไม่เหมาะที่จะพุ่งออกไปตลอดเวลา บางจังหวะเราเหมาะที่จะกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อให้เรามีความพร้อมที่ออกไปลุยใหม่อย่างมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่พีชชอบมากเลยเวลามาร้านนี้ค่ะ เหมือนพีชได้มาพบเจอญาติผู้ใหญ่ค่ะ อาจารย์ตันก็เป็นอาจารย์ที่มีความรู้หลากหลายด้าน โดยเฉพาะด้านแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ อาจารย์จะชอบทำชาที่ใส่สมุนไพรเด็ดๆหลายตัว เพื่อที่จะปรับสมดุลต่างๆให้พีชค่ะ
ขิงแห้ง ขิงเป็นธาตุไฟ ทำให้การไหลเวียนของเลือดในธาตุลมดี ความหวานได้จากชะเอมไทย อันนี้จะมีวิตามินซีจากส้ม จะมีความหอมจากวานิลา ตัวกระเจี๊ยบอ่ะ เจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบ
แล้วกลิ่นของเขานะคะ รสชาตินี่คือรู้สึกว่าหาไม่ได้จากที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ชอบมากถูกใจใครจะมาร้านนี้มาตอนต้องเจออาจารย์ให้ได้เลยนะคะทุกคน ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านเช่นเดียวกันก็คือพี่อ้อนั่นเองค่ะ พี่อ้อเนี่ยมีฉายาว่าเป็นแม่มดแห่งวงการน้ำหอมค่ะ คือพี่อ้อเนี่ยได้รางวัลระดับประเทศเลยนะคะ ในการปรุงน้ำหอมค่ะ Essential Oil หรือว่าเครื่องหอมต่างๆนะคะ คือเทพที่สุดเลย พีก็มีโอกาสได้พูดคุยได้เรียนรู้จากพี่อ้อ รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ประทับใจจนพีทเนี่ยได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จะช่วยการนอนหลับการผ่อนคลายแม้กระทั่งการทำให้ตัวเองเนี่ย active เวลาทำงานนะคะ คิดไว้หลายสูตรแล้วก็ขอใช้เองก่อนนะคะ ใช้เองแล้วได้ผลอย่างต่อเนื่อง work ยังไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ได้เห็นไลฟ์สไตล์แล้วได้ไอเดียใหม่ๆในการดูแลตัวเอง อย่าลืมกดติดตามทางช่องทางต่างๆของเรา YouTube Facebook TikTok และ ไอ จี นะคะ แต่ละที่ลงคลิปไม่เหมือนกันนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย